คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยนอกจากเราจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามสิ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินโดยเฉพาะผลไม้ไทยโอ้โหเลื่องชื่อไปต่างประเทศมากๆนะคะช่วงนี้เป็นฤดูกาลของผลไม้ด้วยถามคุณผู้ชมแบบนี้ถ้านึกถึงผลไม้ไทยนึกถึงภาคไหน แน่นอนก็ต้องนึกถึงภาคตะวันออกใช่ไหมคะททท.ค่ะได้ปลุกกระแสยืนหนึ่งเรื่องกินของภูมิภาคตะวันออกนะคะด้วยการจัดกิจกรรมอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนจะน่าสนใจขนาดไหนรายละเอียดของกิจกรรมมีอะไรบ้างพูดคุยกับคุณสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะท่านผอ.สมชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละฮะต้องถามถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานก่อนเลยนะฮะวัตถุประสงค์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 แน่นอนครับ ก็คงจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
ฮะ
เนื่องจากว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการเดินทางท่องเที่ยวแต่ละเดือนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ
ครับ อืม
เราเพิ่งผ่านสงกรานต์มา เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าจะ ไปเที่ยวอะไรยังไงต้องนึกถึงภาคตะวันออกแน่นอน เพราะว่าภาคตะวันออกนั้นปักหมุดเรื่องของผลไม้
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นสีสันตะวันออกหรือว่า Colorful บุรพาเราเน้นเรื่องของยืนหนึ่งเรื่องกิน
ครับ
สุดฟินเรื่องเที่ยว เต็มเหนี่ยวสายศรัทธา
อืม
เรียนรู้เรื่องรัก เพราะฉะนั้น เรื่องของ ผลไม้คืออาหารนะครับ ที่โด่งดังไป ทั้งภาคเลย
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมนั้นเราก็เปิดตัวเป็นอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนนะครับ ในภาคตะวันออกเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด
อืม
9 จังหวัดนะฮะ
ครับ
ใน 9 จังหวัดนั้นเรามีผลไม้ที่มีอัตลักษณ์แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็พยายามที่จะชูเรื่องผลไม้ทำให้เกิดการเดินทาง โดยเฉพาะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงของทุเรียน เขาบอกว่าเป็นราชาผลไม้นะเมื่อทานทุเรียนเสร็จต้องทานมังคุดด้วย
ครับ อืม ฮะ
นั่นคือราชินี
ครับ
ทุเรียนธาตุร้อนราชินี
ธาตุ
ธาตุ
อ๋
เย็น
เย็น เพราะฉะนั้น
อ
ในการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในภาคตะวันออกนั้นเรามีสวนอยู่เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับใน 9 จังหวัด แต่ละสวนนั้นมีภูมิทัศน์ต่างกันนะฮะมี
ครับ
location ต่างกัน มีเรื่องราวต่างกัน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการเปิดแหล่งท่องเที่ยวนะครับให้กับนักท่องเที่ยวนั้นสามารถที่จะเดินทางเข้าไปเที่ยวในสวนกินในสวน
ครับ
เที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
อ่า ฮะทีนี้พอครับ
ก็คือไล่เลียงเที่ยวกันไปอย่างเงี้ยเหรอคะพี่เกา
ใช่ครับ
อืม
ท่านผอ.ก็คือใน9จังหวัดแล้วก็ไปกินผลไม้ในสวนในไร่กันได้เลย
ใน 9 จังหวัด ใช่ครับ
อา
ก็เดือนพฤษภานี้เราเน้นเรื่องของอร่อยทุกไร่ชิม
กิจกรรมจะมีอะไรยังไงอะคะ
ฮะ
ไปทุกสวนนะฮะ
อืม
ก็ยาวไปจนถึงเดือน มิถุนายนนะครับก็
ครับ
ค่ะ
เราจะเปิด9ที่เที่ยวหน้าฝนนี้ก็คือช่วงของผลไม้นะครับพอไปถึงเดือนกรกฎาคมนั้นเราก็ยังอยู่ในช่วงของผลไม้อยู่เราก็จะเน้นเรื่องของเปิดมุมลับตะวันออกนะครับ
ครับ ยังไงฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องลับๆมุมลับๆเนี่ยคนก็อยากรู้
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องทุเรียนก็เป็นความลับอีกอันหนึ่งที่เราพยายามที่จะบอกว่ามีอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะจังหวัดระยองนะครับระยองนั้นเราร่วม32สวน
ครับ ฮะ
โดยเฉพาะนะครับสวนที่มี แหล่งท่องเที่ยวนะครับไปทานไปชิมไปช็อป ถ้าท่านซื้อ ผลไม้ครบ500บาทนะครับสามารถที่จะลดนะครับราคาได้100บาท
โอ้โห
ทุกสวนเลยนะครับ
โอ้โฮ
โอ้โหสุดยอด
ที่ร่วมโครงการนะครับถ้าไปที่ ถ้าระยองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นแหล่งที่ปลูกทุเรียน100กว่าสายพันธุ์100 กว่าสายพันธุ์ทั้งเหนือ
ครับ เออ
ค่ะ
ทางอีสานทางภาค ใต้มาอยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับไปที่จันทบุรีเขาบอกว่าเป็นมหานครแห่งผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนสายพันธุ์
ครับ
น้ำแร่อัญมณีนะครับแล้วก็เป็นทุเรียนที่
ครับ
มีความ โดดเด่นมากนะฮะในสายพันธุ์และตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ปกติคนทานทุเรียนเนี่ยถ้าเรานั่งรถตู้คันเดียวกันต้องบังคับทุกคนทาน
ครับ
เพราะจะได้กลิ่นเดียวกันนะฮะ
อืม
<laughs> จะได้ไม่เคืองกันนะฮะ
จะได้ไม่ แต่ปัจจุบันนี้เรามีกล่องเก็บกลิ่นแล้ว
อ
นะครับ
อ๋อครับ
า
แกะทุเรียนคนไหนที่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียนก็นั่งรถกับเราไปได้แกะใส่กล่องอันนี้วันนี้มาโชว์ที่นี่เลยภาคตะวัน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ออกเราพยายามที่จะดึง
เนี่ย ไม่มีกลิ่นเลยท่านผอดีมากเลยอะ
ไม่มีกลิ่นอันนี้คือ นี่คือเป็นกลิ่นทุเรียนเราลองดูนะฮะ
อ๋อเก็บกลิ่น
ครับครับ
เก็บกลิ่น
แบบอย่างดี
ครับ
นะฮะ
เลยอะ
ครับครับแหมคิดอยู่ว่าท่านจะส่งมาทางนี้ไหม
โอ้
<laughs> ไม่ท่านผอมิ้วเคยเล่าข่าวไงว่าเวลาคนซื้อทุเรียนอ่ะพี่ก๊อฟแล้วเวลานั่งรถอ่ะกลัวกลิ่นเหม็นใช่ไหมผูกห้อยเอาไว้นอกรถแล้วขับรถไปเรื่อยๆเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ฮะ ครับ เออใช่ม
ครับ
ี
อันนี้ไม่ต้องแล้ว
ครับต้องบอกท่านก่อนนะฮะรายการเรามีกติกาอยู่ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
พอท่านส่งมาถึงมือเราแล้วเราจะไม่ส่งคืนนะครับ
ครับ เราต้องชิมลองชิมว่า
เดี๋ยวขอไปชิมที่บ้านแล้วกันท่านผมขอนิดเดียวคือผม
สอง
ค่ะ
ว่าแฟนรายการเนี่ยที่ชมอยู่เนี่ยอยากจะรู้นะ9
ครับ
อืม
จังหวัดอ่ะจังหวัดไหนบ้าง
ครับ
ค
ครับ
เดี๋ยวไปผิด่อ่ะพอจะบอกได้ไหมฮะ
ะ
มีระยองแล้วนะครับระยองนั้น32สวนนะครับ
ครับ อ่า
แต่ไปที่จันทบุรีนั้นเราร่วมกับทางโรงแรมที่พัก
ครับ
20 แห่งรีสอร์ท
ครับ
แล้วก็ร้านอาหาร
ครับ
คาเฟ่อีก 20แห่งแล้วก็สวนอีกเกือบ 20 แห่งนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ไปที่ไหนก็ได้แล้วก็สามารถที่จะใช้
ฮะ
voucher ตรงนั้นไปลดราคาได้ 100บาท
คือโคกันหมดแล้ว
โคกันหมดแล้วในสวนนะครับไปที่
ครับ
ตราดนะฮะตราดนั้นต้องบอกว่าเป็น
อ่าครับ
ชะนีเกาะช้างเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีกลิ่น
ครับ ฮะ
อื
ครับ
คล้ายๆทุเรียนภูเขาไฟเพราะที่นี่คือภูเขาไฟเก่า
ม
ครับ
นะครับแล้วก็มี ความเค็มของน้ำทะเลทำให้ทุเรียนที่นี่หวานนะเพราะฉะนั้น16
ครับ ครับ ครับ
สวน ที่ตราดนั้นต้องบอกว่า ไปได้เลยนะ
ไม่ธรรมดาครับ
ไปที่จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรีถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มี
ครับ
ทุเรียนนะครับสายพันธุ์
ครับ
GI อยู่ 7 สายพันธุ์นะครับไปที่
อืม
จังหวัด ชลบุรี
อ่า
ชลบุรีนั้นถือว่าเป็นแหล่ง
ฮะ
ที่นำทุเรียนออกมาให้กับนักท่องเที่ยวที่พัทยานะ
ครับ
ค่ะ
ครับที่นี่ก็มี สวนทุเรียนถ้าไปที่นครนายกนะครับนครนายกนั่นก็เป็นมะยงชิด
ครับ โอ้ครับ
นะครับที่เขามีการ ถนอมอาหารไว้นะครับไปที่จังหวัด
ครับ
สระแก้วนะฮะสระแก้วนั้นก็จะเน้นเรื่องของเมลอนหรือว่าแคนตาลูปมีเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
ผลไม้ที่เป็นชมพู่นะครับไปที่จังหวัด
ครับ
ฉะเชิงเทรานะครับมีทั้งผลไม้ที่เป็น
ครับ
มะม่วงนะฮะมะม่วงขายตึกมะม่วงไข่ตึกมะม่วง
เยอะแยะครับครับ
เยอะแยะมากมายเลยนะฮะรวมไปจนถึงเรื่องของผลไม้ที่เป็น
ครับ ครับ
มะพร้าวด้วยนะครับจังหวัดสุดท้ายคือจังหวัด
ครับ
สมุทรปราการนะฮะมีทั้งตลาดบกตลาดน้ำตลาดเก่าตลาดใหม่และตลาดบางน้ำผึ้งนั้นก็มีสวนผลไม้ที่จะ
ห้า เออ เอาเรียนเชิญได้ทุกจังหวัด
ให้ทุกจังหวัดเลย
เอาจริง
ค่ะ
นะครับ
นะถ้าเกิดท่านไม่พูดมาผมไม่รู้เลยนะว่าปลาจีนรวมอยู่ด้วยนครนายกรวมอยู่ด้วยไม่รู้
อืม แล้ว
ครับ
เลยนะ
ถ้าจะไปดูตารางกิจกรรมเขาไปดู
ครับ
ฮะ
ตรงไหนยังไงได้คะ
สามารถที่จะเข้าไปชมได้หรือว่าไปดูได้ในข้อมูลของเพจททท.นะฮะทุกสำนักงานของททท.ในภาคตะวันออกนะฮะใน6สำนักงานแต่ถ้าท่านอยากจะร่วมสนุกกับ
ครับ ครับ
voucher ของเรานะครับว่า
ครับ
จะขอลดส่วนนู้นส่วนนี้รวมจนถึงแพ็กเกจ3เดือนเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ที่เพจ Facebook ของ Amazing Thailand ของททท.นะครับหรือว่า
ครับ
TAT Call Center เพื่อนร่วมทางของททท.หรือว่าอนุสารอสท.หรือว่าข่าวสารของททท.นะครับส่วนนี้ก็จะมีส่วนลดต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ ไม่รู้จะไปไหนอะไรยังไงนะครับเรามีงานที่พารากอนครับ
ครับ
23 ถึง 29 พฤษภาคม 7 วัน
ครับ
นะครับยกสวนที่แต่ละสวนเช่นนะครับสวนจากจันทบุรีระยองฉะเชิงเทรา ทุกอย่างนั้นมีกิจกรรมที่บอกว่าเป็นพรีเมียมที่จะมาพบกับทุกท่านพบกันที่พารากอนก็ได้ครับ
ฮะไปชมตัวอย่างได้ก่อนเลย
ได้เลยครับผม
งานครั้งนี้น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีอย่างมาก
ใช่ครับผม
นะฮะต้องเรียนเชิญนะฮะลองเชิญชวนไหมฮะพี่น้องชาวไทยชาวต่างประเทศไปเที่ยวกันงานนี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับงานนี้ก็ต้องเรียนนะครับว่า กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในตลอดทั้ง3เดือนนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาคมนี้นะครับอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนพบกับเรา ชาวสวนผลไม้นะครับในภาคตะวันออกทั้ง9จังหวัดพบกันแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆรอต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะขอได้ที่ เพจของททท.ทุกสำนักงานหรือว่า call center 1672 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
อืม
ครับต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะผู้ชมคือนอกจากคุณจะไปชิมผลไม้ตามสวนแล้วเนี่ยคุณยังได้ไปสำรวจเส้นทางอ่ะ
ใช่
ของภาคตะวันออกด้วยนะ
ใช่ค่ะงั้นมิ้วขอลางาน9วันนะคะ
เฮ้ยดี เดี๋ยวคุณทำงานกับผมก่อน
มิ้วจะไป มิ้วจะไป9จังหวัดจะไปกินไล่ไปเลย
คุณต้องใจเย็นกว่านี้
ไม่แล้วพี่ก๊อฟเห็นหรือยังว่าทุเรียนมิวไม่วางกลับเลยนะมิววางไว้ตรงนี้
เฮ้ยไม่รู้จะเคลียร์ไงคุณผู้ชมเป็นอย่างเงี้ย
เข้าไปดูตารางกิจกรรมกันนะคะแล้วก็
ฮะ
ครับ
ไปร่วมงานกันนะคะน่าสนใจมากจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านผอ.สมชายชมพูน้อยนะคะขอบคุณมากๆ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
เลยค่
มากครับ
ครับครับ
ะ
เอาละฮะพักสักครู่นะฮะเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
กลับมาครับ